ยกให้เป็นเมนูไข่ดาวที่ว้าวที่สุดตั้งแต่ต้นปีเลย ตอนที่ได้มาแล้วได้รู้ว่าเป็นไข่เค็มอะ นึกว่าจะเป็นแบบฟองพร้อมผ่า แต่พอเห็นแล้วมันก็คือเป็นดำๆ แบบเนี้ย ก็เลยงงว่าคือยังไง ตรงฉลากที่เขียนว่า 9 มกรา 68 คือสามารถดาวได้ ที่เป็น 24 มกรา 68 คือเป็นไข่ต้มเค็มได้ สรุปก็คือมันยังเป็นไข่ดิบอยู่ ก็ให้ล้างเอาพวกสีดำๆ ที่เป็นแกลบกับดินออก ก็จะได้เหมือนไข่เป็ดธรรมดาแบบนี้ เวลาดาวก็จะดาวน่าจะเหมือนกับไข่ดาวทั่วไป ก็คือใส่น้ำมันแล้วก็ดาวเลย ทุกคนดูนะครับ ฟองที่ 1 2 3 เนี่ยจะเป็นแบบนี้ มันจะมีความแตกต่างกันนะ ฟองที่ 3 เหมือนไม่เต็มใจให้ดาวอะ ไข่แดงไม่ออกจากเปลือกสักที เริ่มจากฟองที่ 1 กับฟองที่ 2 ก่อนนะครับ ที่จะรู้สึกว่าไม่ค่อยแตกต่างจากไข่เป็ดทั่วๆ ไป ก็คือไข่ขาวก็จะมีความเหลวๆ หน่อย ส่วนไข่แดงก็จะมีความเด้งๆ แล้วมาดูที่ฟองที่ 3 นะครับ ตัวเนี้ยไข่ขาวก็เหมือนไข่เป็ดปกติ แต่ไข่แดงอ่ะจะดูหนืดมาก คือเป็นก้อนกลมไม่ย้อยเลย ฟองที่ 1 กับฟองที่ 2 ลองผ่าดูก็จะเหมือนไข่ดาวทั่วๆ ไปเลยครับ ไข่แดงก็ยังเป็นยางมะตูมเยิ้มๆ อยู่ พอมาฟองที่ 3 แค่นั้นแหละครับ ไข่แดงหนึบเด้งสู้ช้อนมากตอนตักลงไป ฟองที่ 1 กับฟองที่ 2 ก็จะเค็มปะแล่มปะแล่มแค่ในส่วนของไข่ขาว ไข่แดงก็ยังมันนัวปกติดี แต่ในส่วนของฟองที่ 3 คือจะเค็มมันนัวทั้งฟองเลย แนะนำให้กินกับข้าวนะครับ จะได้พอดี